สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำเสียงเอฟเฟกต์นะครับ ด้วยโปรแกรม Ableton Live นะครับ วันนี้ผมจะใช้เสียงกรรไกรนะครับ ในการทำเอฟเฟกต์ครับ
Nice and sharp. Now, as I begin a clipping, and I bring the clippers closer to your ear.
ก็เสียงประมาณนี้นะครับ ก็เปิดโปรแกรมมาเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ Operator นะครับ จะดับเบิลคลิกหรือลากลงมาก็ได้นะครับ ก็เลือกเสียง ในที่นี้ขอเลือกเป็น Noise นะครับ ก็เลื่อนกราฟลงมาได้เลยนะครับ ได้เสียงที่ต้องการแล้วนะครับ ก็มาที่ Audio Effect นะครับ ก็ลาก อี คิว ลงมาได้เลยครับ เพื่อปรับเสียงแหลมเสียงทุ้มนะครับ ก็ปรับ ปรับเสียงเลยนะครับ ครับเวลาปรับก็ฟังกดเสียงฟังไปเรื่อยนะครับ ครับเมื่อได้เสียงอย่างนี้แล้วนะครับ ก็มาใส่เพื่อให้เสียงมันก้องหรือสะท้อนนะครับ ก็ใส่ดีเลย์ไปนะครับ แล้วก็ปรับค่าปรับเป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็ลด feedback ลงเป็นศูนย์ครับ ครับ แล้วก็ปรับตัวนี้ต่ำลงมาหน่อยครับ ก็จะได้เสียงแตกต่างครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการอัดเสียงได้เลยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับวิธีทำเสียงเอฟเฟกต์นะครับ เสียงกรรไกรครับ ก็ลองดูว่าเหมือนต้นฉบับมากน้อยแค่ไหนครับ
Very close to the right ear.
ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ